การค้นหาเอกสารใบโอนย้ายเก่าๆ สามารถทำได้โดยกดปุ่มค้นหาเอกสาร จากนั้นให้เงื่อนไขในการค้นหา เช่น ต้องการค้นหาเอกสารที่เกิดขึ้นภายในวันที่ 20 สิงหาถึงวันที่ 31 สิงหา ในทุกสถานะในคลัง demo จากนั้นกดปุ่มค้นหา เอกสารที่เข้าเงื่อนไขการค้นหาจะปรากฏขึ้นมา เมื่อพบเอกสารที่ต้องการแล้ว กดคลิกและกดโอเค หรือกดดับเบิลคลิกเพื่อแสดงเอกสารขึ้นมา เมื่อต้องการยกเลิกเอกสารการโอนย้าย จะต้องทำการค้นหาเอกสารฉบับที่ต้องการขึ้นมาก่อน เมื่อพบเอกสารฉบับที่ต้องการแล้ว กดปุ่มยกเลิก ระบบจะขึ้นหน้าต่างย่อยเพื่อเตือนเพื่อยืนยันการยกเลิก ตอบ Yes เพื่อทำการยกเลิกเอกสาร เมื่อทำการยกเลิกแล้ว ระบบจะบันทึกชื่อผู้ยกเลิกลงในด้านล่างของเอกสาร พร้อมทั้งคืนยกเลิกการตัดสต็อกใน stock card ด้วย เมื่อพิมพ์เอกสารขึ้นมา จะพบว่าในเอกสารจะมีการบันทึกชื่อผู้ยกเลิกเอกสารฉบับนี้ไว้ด้วย จากนั้นเราจะไปดู stock card ก่อนหน้านี้เราได้มีการบันทึกการโอนย้าย stock card ใน stock card ไปแล้วในช่อง Transfer ลบ และเราได้เข้าไปทำการยกเลิกเอกสารฉบับนี้แล้ว เมื่อกดดูสต็อกใหม่อีกครั้งหนึ่ง สต็อกจะทำการอัปเดตรายการ stock card ใหม่ ในช่อง Transfer ลบที่มียอดมีข้อมูลเป็น-4จะคืนค่าเป็น0ซึ่งเกิดจากการตัดรายการใบโอนย้ายออกไปจากระบบ